ที่วางใส่สัมภาระกว้างขวางมากครับเหมาะสำหรับการเดินทางนะครับวางกระเป๋าได้ 3-4 ใบเลยนะครับ มีชุด ซ่อมยางนะฮะยางอะไรจะไม่มีแล้วสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับเปียกทางช่องนิสสันน่าใช้นะครับผมแล้วก็ คันนี้พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะคันนี้พร้อมจะส่งมอบแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับในส่วนของโปรโมชั่นก็ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างมาหาเปียกได้เลย คันนี้เป็นอเมร่ารุ่น V นะครับ 659,000 นะครับคันนี้แต่งดูเรียบหรูนะฮะไม่เยอะมากนะครับในส่วนของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเปียกมาดูความเรียบร้อยก่อนในส่วนของด้านหน้านะครับออปชั่นของเขาเป็นไฟ LED รอบคันเลยนะครับรุ่นนี้มี ไฟ LED มีไฟ daylight ให้นะฮะเตือนก่อนชนเบรกฉุกเฉินนะครับป้ายแดงใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะมาแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกวีคูนะฮะรับประกัน5ปี มาพี่นี่มาดูด้านข้างครับไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะฮะตัวนี้ก็ ปลอดภัยนะครับมองเห็นชัดเจนนะฮะเวลาเลี้ยวนะครับ ก็กุญแจรีโมทแล้วนะครับตารถได้รีโมทโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นรุ่น V นะฮะ ในส่วนของออปชันด้านในครับเพื่อนๆมาดูด้านในฮะ นี่ ในส่วนของออปชันด้านในครับมี ล็อกความเร็วให้แล้วนะครับพวงมาลัย D-Shape หน้าจอ 8 นิ้วนะฮะ Apple CarPlay Android Air Auto นะครับผมเบาะผ้าถุงลม 6 ลูกครับ คอนโซลด้านหน้านี่สวยมากนะฮะอเมร่ารุ่น V นะครับ โอเคด้านหลังก็กว้างขวางพอสมควรครับเพื่อนๆครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะฮะ ด้านท้ายของอเมร่ารุ่น V นะครับเป็นไฟบุมแมลงนะฮะไฟเบรกเวลาเบรกเนี่ยมองเห็นชัดเจนสวยมากครับเพื่อนๆเป็น LED รอบคันเลยนะครับ โลโก้ใหม่แล้วนะครับ ก็ยังมีนะครับด้านท้ายก็จะมี ที่วางใส่สัมภาระกว้างขวางมากครับ เหมาะสำหรับการเดินทางนะครับวางกระเป๋าได้ 3-4 ใบเลยนะครับ มีชุด ซ่อมยางนะฮะยางอะไรจะไม่มีแล้วสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม โอเค เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถแอดไลน์เบอร์โทรด้านล่างหรือมาคุยโปรโมชั่นหรือมาปรึกษาในเรื่องของอาชีพนะฮะ ก็ออกได้ทุกอาชีพครับเปียกการันตีแน่นอนครับอยากได้รถใหม่แบบนี้ทักไลน์มาคุยกับเปียกได้เลยครับผมโอเคครับวันนี้ไปก่อนพรุ่งนี้ไปส่งมอบแล้วมาดู กันครับผมนะครับในการส่งมอบของวันพรุ่งนี้ครับผมโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ